ด่วนเอ้ยด่วนเอาเด้อด่วนเอ้ยสู้เอาแชมป์น้องด่วนหมวยเอ้ยหมวยหมวยอย่าหนีพ่อนะเมื่อคืนหนีพ่อไปไหนหมวยมาช่วยพ่อหน่อยด่วนเอาเข็มขัดด่วนเอาด่วนด่วนเก้าเก้าหันหลังแจงหันหลังแจงหันหลังแจงสู้ๆนะด่วนเอ้ยลูกพี่ถอดมงคลให้แล้วสู้ๆเด้ออีหมวยหมวยอยู่ใส่หมวยช่วยหน่อยนะลูกเอ้ยช่วยด่วนหน่อยเด้อหมวยหมวยเอ้ยอย่าหนีพ่อไปไหนนะหมวย เอายางบ่ตกแหลกกันบ้านที่พี่น้องหมวยหมวยช่วยด้วยหมวยเอ้ยช่วยด้วยนะสงสารด่วนอยากให้ด่วนได้แชมป์ครับเออมันขยันซ้อมมันเป็นนักมวยที่ขยันมากเลยเออขาดีละไปขาดีละเออหมัดกับขาดิพวกเหลียบ่เกิดอันสาม
โอ้เขาถีบหน้าเลยได้มั้ง
ถีบบ่สนถีบบ่สนถีบบ่สนขานี่บ่
เขาตัวน้อยว่ะ
ไม่สนตีขา
เออ ต้องเตะขา
ขาอีกแล้ว
ต่อยท้องต่อยท้องต่อยท้อง
ไม่สน ว่าไปนั่งให้ให้เฮ็ดไปให้เฮ็ดไปให้เฮ็ดไปไม่ไม่สนไม่สนแค่กวาดไปเขาไปไปไม่สน เบิ้งรวดนี่มองเบิ้ง
เตะเตะอีกเตะอีก
แนมนะแนมนะเออขาเออเออเออ
ตีท้องไหม
กอดไว้กอดไว้เออยกแรกยกยกแรกมึงที่ขนาดไหนวะมึงก่อขนาดนั้นเลยเหรอก่อขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเมาแล้ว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 
เมาเลยเขาได้เมาลูกนี่เขาได้เมาเขาได้เมาเออ
เออ เอาเยียวเยียวอีกอ่ะเชียร์เร็วๆเชียร์เชียร์เชียร์
เออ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  กอดไว้กอดไว้ดันดันนาออกดันออกเออดันออกค่ำเออไปหมุนหัวใจนั่นแหละมันจุกอะไรมึงนั่นเออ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 มึงสิปันไหนเดี๋ยวนี้
ดันออกดันออก เออ ต่อยอีกต่อยอีกต่อยอีก เออเออ เออ ต่อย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 เบิดแล้วเบิดแล้ว
ดันออกไปเอ้ย
ต่อยอีกต่อยอีก
สิปันไหนเดี๋ยวนี้ดันไว้ดันไว้ดันออกไปเออ
ดันออกดันออก
คนเรามันใช้แรงเลยแล้วนะมันกอดเรานะเออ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 
เออ ดันออกดันออกดันออก
บอสเอ้
ต่อยเอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย เอ้ยอ่อนแล้วขาบุ้งนะประกันอันสามขวาแล้วประกันอันสามขาวันเร็วเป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 เร็วเร็วด่วนมึงจะไปไกลมานั่นเฮ้ยเออ
โอ้ย
สิบต่อแปด
อะไรนะกอดไว้
เอาอีกเอาอีกครับ
แปดต่อสิบเก้า
ดีไล่แขนไว้เออกรรมการกดตูดแรงยุบไปแล้วนะ
เออ อืม
แรงยุบไปแล้วเออนั่งลงผมนั่งลงลูกพลิกจังไหนล่ะถว
เออ
งเตะถวงเนี่ย
เอ้ยเออ
ถือถวงก็ถือเออ
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กอดไว้กอดไว้เออ
เกาดันออกดันออก
เอาไปนั่งไม่เป็นไรหายใจไว้ท้องนี่แหละมันจุกกับคนเอา
เออ เออ
โอ้ยเอ้ย
อีกอีกเออ
ท้อง ถือแตละเทียนี่แม่บอกไปนั่งไล่แขนไว้ไล่แขนเออ
เออ
เนี่ย
เข็มกัดบอกไปนั่งดันไว้ ไม่สนอ
บ่มีหยังและละ เอี อ
นี่เขาขืนคือกันเออเขาได้นับอยู่แล้วแม่สิบสองยกปุ่นอ่ะบวชแล้วเปิดแล้วแหลกมันบ่แหลกมันแหลกโอ้โอ้โอ้
ยุบแล้วยุบแล้วยุบแล้ว เอาแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาอีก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 เอาน็อกเลยน็อกเลย
โอ้ ข้ามุม ข้ามุมข้ามุมข้ามุมว้า
เออ เอาอีก
ได้สามแสนสามแสนสี่แสนสามแสนสี่แสนว่าแล้วมึงเอินละสามไอ้น้ำดวน
โอ้ ย นี่ละ
เออ เฮ้ยปบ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 เออ
อุ้ยใส่ใจ
ไหนผู้ร้อง
เออ
ผู้ใดได้ท้องกันหมู
เพื่อนได้ทอง
ดวนบ่เออเออ
ดวนในดวนนั่น
เออให้มันให้มัน
ฮะ รับเลยบ่ตื่นเลยบ่ตื่นเลย
รับเลย เอออย่าบอกอย่าบอกอย่าไอ้ไอ้ท่านไอ้ไม่เป็นไรเอออย่าไปเอาแค่นั้นเออ
หนักบ่หนักไงลังทวนหลวนเนาะ
ชื่อ เฮ้ย
บ่ตื่นเลยมันยาจำยังไม่ได้เลย
ขอเบิ่งความซาหน่อยให้บักลาให้ให้ให้อีกดวนให้เอ้ยกูถึงนะมึงวะเออเออลูกพี่ขึ้นไปไปโอ้อะเมืองคอยเสียนะมึงเจ้าคอยเมื่อยโอ้มันเป็นคนขยันนี่น้องเป็นคนขยันมาก ตั้งใจซ้อมถึงเวลานี่ผมชอบมากเลย นี่ถึงเวลาวิ่งวิ่งไปเออเบิ่งภาพซาแต่เบิ่งภาพซาแต่มึงเจ้าเด้องามครับเบิ่งอืมเห็นว่าพระเจ้าแท้ที่ถีบมาอะไรบ่
บีบเลย
ถีบหานี่ลุงนี่แม่นี่ สุดยอดหมัดหนักธรรมชาติ นี่หมัดหนักต่อยทองกระจุก
แลกมัดน้ำนี่
อือ
คือคือมัดบังมุมบ่เอาเลย
เออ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 โมเออเมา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 ไรเพราะมันหนักอะมันหนักธรรมชาติเนี่ยเออเออเออโอ้นะครับ แต่บอกคำเดียวว่าดีใจกับน้องชายผมที่อยู่ในค่ายด้วยกันครับด่วนแล้วก็แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับไอ้แหลมโพนะครับ สู้ต่อไปนะครับ ผมเอ้าซ้ำนี่แหละพี่น้องคอยเบิ้งคอยเสียมันไหลาย <laughs> เออเออเดี๋ยวภาพซาไว้อีกกูนะ <laughs> โอ้คอยเมื่อย
นี่พอลองถือมัดเลยโคะเขานาแล้วก็รับเลย
เออ เออหยวดด่วน